เรื่องเล่าสมัยพุทธกาล กำเนิดวันพระ ต้องเล่าย้อนขึ้นไปในสมัยช่วงต้นพุทธกาล เมื่อพระบรมศาสดามาประกาศพระสัทธรรมใหม่ๆ ในแผ่นดินมคธ ว่ากันว่าสมัยนั้น ยังไม่มีระบบระเบียบอะไรมากมาย ศีลและวินัยของพระสงฆ์ ยังไม่มากข้อ การเรียนการปฏิบัติธรรม ก็เป็นไปแบบสบายๆ พระเจ้าพิมพิสาร จอมกษัตริย์แห่งอาณาจักรมคธ ผู้ครอบครองชมพูทวีปไปกว่าครึ่ง มีศรัทธาประสาทะ ในบวรพุทธศาสนา ถวายพระราชอุทยานสวนไผ่ให้เป็นวัดแรกในพุทธศาสนา เรียกกันว่าพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ท้าวเธอก็ทรงพระวิริยะอุตสาหะบำรุงพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ให้ได้รับความสะดวกในภัตตาหารและกัปปิยภัณฑ์อันควรแก่สงฆ์เรื่อยมา อยู่ต่อมามิช้านาน ท้าวเธอมีเหตุปริวิตกอย่างใดอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับความสามัคคี พร้อมเพรียงในหมู่พุทธบริษัทสี่ ด้วยว่าสมัยนั้นศาสนิกในศาสนาเซนของพระมหาวีระอันประดิษฐานในแผ่นดินมคธ มีระบบระเบียบแบบแผนในเรื่องนี้ปาณีตมากกว่า กล่าวกันว่า ศาสนาเซนกำหนดให้มีการประชุมของนักบวช และศาสนิกมารวมตัวกันทุกกึ่งเดือน คือพระจันทร์เต็มดวง เพื่อประชุมทำกิจกรรมในศาสนาตามลัทธิความเชื่อของตน เพราะเหตุปริวิตกในข้อนี้ พระเจ้าพิมพิสาร จอมเสนาแห่งมคธ จึงเข้าเฝ้ากับทูลความ ดังที่ทรงปริวิตกนี้ถวายแด่พระศาสดา แล้วกราบทูลขอพรต่อพระบรมศาสดาว่า แต่นี้ไป ขอให้พุทธศาสนามีวันพระ หรือวันธรรมสวนะ พระบรมศาสดาใคร่ครวญดีแล้ว จึงถวายพระพรอนุญาต ให้กำหนดมีวันธรรมสวนะขึ้นในพุทธศาสนา แต่ให้ย่อยกว่ากึ่งเดือน กำหนดให้หมู่สงฆ์ประชุมกันทำสังฆกรรมในวันพระ15 ค่ำ อย่างที่มีปรากฏในปัจจุบัน และวันพระในข้างขึ้น หรือข้างแรม8 ค่ำ เพราะเห็นเหตุที่ว่าสากนิกพุทธบริษัทจะได้มาประชุมกัน รักษาอุโบสถศีลและเพื่อฟังธรรม อันจะนำประโยชน์มาซึ่งสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติดังนี้